รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะนักศึกษากศนทุกท่าน ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกท่านเข้าสู่รายการจัดการศึกษาออนไลน์ ผ่านรายการโทรทัศน์ดิจิทัล วิชา พัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กับคุณครูเบญจมาภรณ์ไกรวิเศษ หรือครูเดียค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูจะนำนักศึกษาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผน นักศึกษาเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อย โดยหยิบเอกสารประกอบการเรียน สมุด ปากกา และตั้งใจเรียนรู้ให้ดีๆ เพื่อที่จะได้รับความรู้ในเนื้อหานี้อย่างเต็มที่ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในบทเรียนนี้ วันนี้เรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ สิ่งที่นักศึกษาจะต้องเตรียมในตอนนี้คือ สมุด ปากกา พร้อมแล้วไปทำแบบทดสอบกันเลยนะคะ นักศึกษาคะทำข้อสอบเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับคำตอบเดี๋ยวเราจะเฉลยพร้อมกันท้ายบทเรียนนะคะ ต่อไปครูจะพานักศึกษาไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคนิคการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนค่ะ 1.2 การจัดทำเวทีประชาคม เวทีประชาคมเป็นวิธีการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมระหว่างคนที่มีประเด็นหรือปัญหาร่วมกัน โดยใช้เวทีในการสื่อสาร เพื่อการรับรู้และเข้าใจในประเด็น ปัญหาและช่วยกันหาแนวทางแก้ไข ประเด็นปัญหานั้นๆ ซึ่งมีขั้นตอนในกระบวนการจัดทำเวทีประชาคมดังนี้ 1. การเตรียมทีมงานจัดเวทีประชาคมควรแบ่งเป็น2ส่วนคือ 1. ผู้อำนวยการเรียนรู้หลักหรือวิทยากรกระบวนการหลักที่มีหน้าที่ขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเวทีประชาคมสังกระบวน และเป็นวิทยากรหลักที่ทำให้เกิดการแสดงความคิดเห็นร่วมกันระหว่างผู้เข้าร่วมอภิปรายในเวทีประชาคม 2. ผู้สนับสนุนวิทยากรกระบวนการซึ่งอาจจะแสดงบทบาทเป็นวิทยากรรองหรือผู้จดบันทึกการประชุมผู้สนับสนุนมีหน้าที่เติมคำถามในเวทีเพื่อให้ประเด็นบางประเด็นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สังเกตลักษณะท่าทีและบรรยากาศของการอภิปรายสรุปประเด็นที่อภิปรายไปแล้วและให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่เกี่ยวกับกลุ่มและบรรยากาศแก่วิทยากรหลักหากพบว่าทิศทางของกระบวนการเบี่ยงเบนไปจากวัตถุประสงค์หรือประเด็นที่ตั้งไว้ 2. ดำเนินการเวทีประชาคม ในกระบวนการนั้นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือวิทยากรกระบวนการหลักมีบทบาทมากที่สุดขั้นตอนในกระบวนการนี้ประกอบด้วย 1. การทำความรู้จักกันระหว่างผู้เข้าร่วมอภิปรายและทีมงานจัดการซึ่งวิธีการอาจจะให้หลากหลายกิจกรรมขึ้นอยู่กับกลุ่มและภูมิหลังกลุ่มจุดมุ่งหมายของขั้นตอนนี้คือการละลายพฤติกรรมในกลุ่มและระหว่างกลุ่มกับทีมงานเพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีระหว่างการอภิปราย 2. บอกวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีประชาคมเป็นการบอกกล่าวเพื่อให้ผู้เข้าอภิปรายได้เตรียมตัวในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาการบอกวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีประชาคมนี้สามารถทำได้หลายวิธีตั้งแต่การบอกว่าวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีประชาคมมีอะไรบ้าง 3. การเกริ่นนำเข้าสู่ที่มาที่ไปของประเด็นการอภิปรายในเวทีประชาคมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมอภิปรายได้เข้าใจที่ไปที่มาและความสำคัญของประเด็นต่อการดำเนินชีวิตหรือวิถีชีวิตและบอกถึงความจำเป็นในการร่วมมือกันหรือแสดงความคิดเห็นต่อประเด็นนี้ร่วมกันเพื่อหาจุดยืนหรือแนวทางแก้ปัญหาของประเด็นดังกล่าวทั้งนี้จุดมุ่งหมายของขั้นตอนนี้คือ กระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมอภิปรายในฐานะผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงต่อประเด็นปัญหาต้องช่วยกันผลักดันหรือมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขปัญหาที่ส่งผลกระทบโดยตรง 4. การวางกฎและระเบียบของการจัดเวทีประชาคมร่วมกัน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนก่อนการเริ่มอภิปรายในประเด็นที่ตั้งไว้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อร่วมกันกำหนดขอบเขตและการวางระเบียบของการจัดทำเวทีประชาคมร่วมกัน ระหว่างผู้ดำเนินการอภิปรายและผู้ร่วมอภิปราย ทั้งนี้เพื่อป้องกันความขัดแย้งระหว่างการอภิปราย การมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของคนใดคนหนึ่งต่อคนอื่นๆ เพื่อให้เวทีประชาคมดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ การวางกฎระเบียบร่วมกันนี้ สามารถเริ่มได้จากการที่วิทยากรกระบวนการให้ผู้เข้าร่วมเวทีประชาคม เสนอกติกาการพูดคุยร่วมกันว่า กฎกติกามารยาทของเวทีจะมีอะไรบ้าง เพื่อจะช่วยให้การพูดคุยกันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ 5. การอภิปรายประเด็นหรือปัญหา ในขั้นตอนนี้วิทยากรกระบวนการผู้อำนวยการเรียนรู้ต้องดำเนินการอภิปรายให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ตามกระบวนการและตามที่แผนวางไว้ นอกจากนั้นทีมงานเองก็ต้องช่วยสนับสนุนให้เวทีประชาคมดำเนินการไปอย่างมีประสิทธิภาพ และตามแผนที่ได้ตกลงกันไว้ วิทยากรหลักสามารถใช้วิธีการอื่นๆ เข้ามาช่วยสนับสนุนการซักถาม เพื่อกระตุ้นการมีส่วนร่วมในเวทีให้มากที่สุด 6. การสรุปเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการจัดทำเวทีประชาคม ซึ่งวิทยากรหลักผู้อำนวยการเรียนรู้ต้องสรุปผลการอภิปราย โดยแยกเป็นผลที่ได้จากการพูดคุยกัน เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาต่อไป ผลที่ไม่สามารถสรุปได้ในเวที และจำเป็นต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไป ในขั้นตอนนี้จำเป็นต้องมีการทบทวนร่วมกัน และทำเป็นข้อตกลงร่วมกันว่า จะต้องมีการดำเนินการอย่างไรกับผลที่ได้จากเวทีประชาคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจระบุอย่างชัดเจนว่า ใครจะต้องไปทำอะไรต่อ และจะนัดหมายกลับมาพบกัน เพื่อติดตามความคืบหน้ากันเมื่อไร อย่างไร 7. ติดตามประเมินผล เป็นกระบวนการต่อเนื่องหลังจากการจัดเวทีประชาคมเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งสามารถแบ่งกระบวนการนี้เป็น2ขั้นตอนใหญ่ คือ การติดตามและการประเมินผล 1. ขั้นตอนการติดตาม เป็นการตามไปดูว่ามีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ ตามที่ได้ตกลงกันไว้ ขั้นตอนนี้จำเป็นต้องเปิดโอกาสให้ประชาชน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้เข้ามามีส่วนร่วมในการติดตามผล โดยอาจจะกำหนดบทบาทหน้าที่ทำแผนการติดตาม และการกำหนดวิธีการติดตามร่วมกัน และมีการติดตามร่วมกันอย่างสม่ำเสมอตามแผนที่วางไว้ ขั้นตอนนี้จะช่วยให้ผู้เข้าร่วมในเวทีประชาคม เข้าใจความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ในฐานะเจ้าของประเด็น ปัญหา และเรียนรู้จากประสบการณ์การติดตาม เพื่อนำไปเพิ่มทักษะการจัดการปัญหาของชาวบ้านเองในอนาคต 2. ขั้นตอนการประเมินผลคือ 1. เพื่อตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงภายหลังการจัดเวทีประชาคมว่า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นหรือไม่ เมื่อมีการจัดการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว เช่น เมื่อมีการผลักดันประเด็นใดประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาเข้าสู่ความสนใจของผู้มีอำนาจ ในการกำหนดนโยบาย หรือบรรจุอยู่ในนโยบายของรัฐแล้ว เป็นต้น 2. เพื่อประเมินทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลของกระบวนการจัดเวทีประชาคมทั้งหมดว่าได้รับความร่วมมือมากน้อยเพียงใด ลักษณะและกระบวนการที่ทำเอื้อต่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันหรือไม่ ผลที่ได้รับคุ้มค่าหรือไม่ และบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้หรือไม่อย่างไร การสรุปข้อมูลที่ได้มาจากการติดตามและการประเมินผล จะช่วยให้ทั้งผู้จัดเวทีประชาคม และเข้าร่วมได้มีบทเรียนร่วมกัน และสามารถนำประสบการณ์ที่ได้ไปใช้พัฒนาในการจัดกิจกรรมประชาคมอื่นๆต่อไป 1.3 การประชุมกลุ่มย่อย หรือการสนทนากลุ่ม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ปีพุทธศักราช 2549 ได้ให้ความหมายของคำว่า การสนทนากลุ่ม หมายถึงการรวบรวมข้อมูลจากการสนทนากับกลุ่ม ผู้ให้ข้อมูลในประเด็น ปัญหาที่เฉพาะเจาะจง โดยมีผู้ดำเนินการสนทนาเป็นผู้คอยจุดประเด็นในการสนทนา เพื่อชักจูงให้เกิดแนวคิดและแสดงความคิดเห็นต่อประเด็น หรือแนวทางการสนทนาอย่างกว้างขวาง ละเอียด ลึกซึ้ง โดยมีผู้เข้าร่วมสนทนาในแต่ละกลุ่มประมาณ 6-10 คน ซึ่งเลือกมาจากประชากรเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ 1.3.1 ขั้นตอนการจัดสนทนากลุ่ม การสนทนากลุ่มไม่ได้จัดทำได้ในระยะเวลาอันสั้น ก่อนที่จะมีการประชุม ควรมีการเตรียมการไม่น้อยกว่า 4 สัปดาห์ บางครั้งกว่าที่จะปฏิบัติได้ อาจใช้เวลาถึง 6-8 สัปดาห์ ก่อนจะมีการดำเนินงาน ผู้ร่วมงานควรมีการตกลงทำความเข้าใจ เกี่ยวกับหัวข้อการสนทนาและทดสอบคำถาม เพื่อให้มีความเข้าใจตรงกัน เพื่อให้การสนทนาที่เกิดขึ้นเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งมีขั้นตอนในการจัดสนทนากลุ่มดังนี้ 1. กำหนดวัตถุประสงค์ 6-8 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 2. กำหนดกลุ่มผู้ร่วมงานและบุคคลกลุ่มเป้าหมาย 6-8 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 3. รวบรวมที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ร่วมงาน 6-8 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 4. ตัดสินใจว่าจะทำการสนทนาเป็นจำนวน 4 กลุ่ม 4-5 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 5. วางแผนเรื่องระยะเวลาและตารางเวลาการสนทนา 6. ออกแบบแนวคำถามที่จะใช้ 4-5 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 7. ทดสอบแนวคำถามที่สร้างขึ้น 4-5 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 8. ทำความเข้าใจกับผู้ดำเนินการสนทนาและผู้จดบันทึก 4-5 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 9. คัดเลือกผู้เข้าร่วมกลุ่มสนทนาและจัดทำบัตรเชิญส่งให้ผู้ร่วมสนทนา 3-4 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 10. โทรศัพท์เพื่อติดตามผลและส่งบัตรเชิญให้ผู้ร่วมงาน 3-4 สัปดาห์ก่อนการสนทนากลุ่ม 11. การจัดการเพื่อเตรียมการทำสนทนากลุ่ม เช่น จัดตำแหน่งที่นั่ง จัดเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ เป็นต้น 12. แจ้งสถานที่ให้ผู้เข้าร่วมสนทนาทราบล่วงหน้า 2 วัน 13. จัดกลุ่มสนทนาและหลังจากการประชุมควรมีการส่งจดหมายขอบคุณผู้ร่วมงานด้วย 14. สรุปผลการประชุม วิเคราะห์ข้อมูล และส่งให้ผู้ร่วมประชุมทุกคน 15. การเขียนรายงาน 1.3.2 การดำเนินการสนทนากลุ่ม 1. แนะนำตนเองและทีมงาน ประกอบด้วย พิธีกร ผู้จดบันทึก และผู้บริการทั่วไป โดยปกติไม่ควรมีผู้สังเกตการณ์อาจมีผลต่อการแสดงออก 2. อธิบายถึงจุดมุ่งหมายในการสนทนากลุ่ม วัตถุประสงค์ของการศึกษา 3. เริ่มเกริ่นนำด้วยคำถามอุ่นเครื่อง สร้างบรรยากาศเป็นกันเอง 4. เมื่อเริ่มคุ้นเคย เริ่มคำถามในแนวการสนทนาที่จัดเตรียมไว้ ทิ้งช่วงให้มีการถกประเด็นและโต้แย้งกันให้พอสมควร 5. สร้างบรรยากาศให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่อกัน ควบคุมเกมไม่ให้หยุดนิ่ง อย่าซักถามคนใดคนหนึ่งจนเกินไป คำถามที่ถามไม่ควรถามคนเดียว อย่าซักถามรายบุคคล 6. ในการนั่งสนทนา พยายามอย่าให้เกิดการข่มทางความคิด หรือชักนำผู้อื่นให้เห็นคล้อยตามกับผู้ที่พูดเก่ง สร้างบรรยากาศให้คนที่ไม่ค่อยพูด ให้แสดงความคิดเห็นออกมา 7. พิธีกรควรเป็นผู้คุยเก่ง ซักถามเก่ง มีพรสวรรค์ในการพูดคุย จังหวะการถามดี ถามช้าๆ ละเอียด ควรมีการพูดแทรกตลกอย่างเหมาะสมด้วย 1.3.3 ข้อดีของการจัดสนทนากลุ่ม 1. ผู้เก็บข้อมูลเป็นผู้ได้รับการอบรมเป็นอย่างดี 2. เป็นการนั่งสนทนาระหว่างผู้ดำเนินการกับผู้รู้ ผู้ให้ข้อมูลหลายคนที่เป็นกลุ่ม จึงก่อให้เกิดการเสวนาในเรื่องที่สนใจ ไม่มีการปิดบังคำตอบที่ได้จากการถกประเด็นซึ่งกันและกัน ถือว่าเป็นการกลั่นกรอง ซึ่งแนวความคิดและเหตุผล โดยไม่มีประเด็นปัญหาผิดไปเป็นอย่างอื่น 3. การสนทนากลุ่ม เป็นการสร้างบรรยากาศเสวนาให้เป็นกันเอง ระหว่างผู้นำ การสนทนาของกลุ่ม กับสมาชิกกลุ่มสนทนาหลายๆ คนพร้อมกัน จึงลดสภาวะเขินอายออกไปทำให้สมาชิกกลุ่มกล้าคุย กล้าแสดงความคิดเห็น 4. การใช้วิธีการสนทนากลุ่มได้ข้อมูลละเอียด และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการศึกษาได้สำเร็จหรือได้ดียิ่งขึ้น 5. คำตอบจากการสนทนากลุ่มมีลักษณะเป็นคำตอบเชิงเหตุผล คล้ายๆกับการรวบรวมข้อมูลแบบคุณภาพ 6. ประหยัดเวลาและงบประมาณของผู้ดำเนินการในการศึกษา 7. ทำให้ได้รายละเอียด สามารถตอบคำถามประเภท ทำไม และอย่างไรได้อย่างแตกฉาน ลึกซึ้ง และในประเด็นหรือเรื่องที่ไม่ได้คิดหรือเตรียมไว้ก่อนก็ได้ 8. เป็นการเผชิญหน้ากันในลักษณะกลุ่มมากกว่าการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวทำให้มีปฏิกิริยาโต้ตอบกันได้ 9. การสนทนากลุ่มจะช่วยบ่งชี้อิทธิพลของวัฒนธรรมและคุณค่าต่างๆของสังคมนั้นได้เนื่องจากสมาชิกของกลุ่มมาจากวัฒนธรรมเดียวกัน 10. สภาพของการสนทนากลุ่มช่วยให้เกิดและได้ข้อมูลที่เป็นจริง 1.4 การสัมมนา การสัมมนาคือการประชุมของกลุ่มบุคคลที่มีความรู้ ความสนใจ ประสบการณ์ในเรื่องเดียวกันที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อร่วมกันวิเคราะห์และหาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ประสบอยู่ตามหลักการของประชาธิปไตย ประโยชน์ของการสัมมนา 1. ผู้จัดสามารถดำเนินการจัดสัมมนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้รับความรู้แนวคิดจากการเข้าร่วมสัมมนา 3. ช่วยทำให้ระบบและวิธีการทำงานมีประสิทธิภาพสูงขึ้น 4. ช่วยแบ่งเบาภาระการปฏิบัติงานของผู้บังคับบัญชา 5. เป็นการพัฒนาและส่งเสริมความก้าวหน้าของผู้ปฏิบัติงาน 6. เกิดความริเริ่มสร้างสรรค์ 7. สามารถสร้างความเข้าใจอันดีต่อผู้ร่วมงาน 8. สามารถร่วมกันแก้ปัญหาในการทำงานได้และเกิดการเป็นผู้นำ องค์ประกอบของการสัมมนา 1. ผู้ดำเนินการสัมมนา 2. วิทยากร 3. ผู้เข้าร่วมสัมมนา ลักษณะทั่วไปของการสัมมนา 1. เป็นประเภทหนึ่งของการประชุม 2. มีการยืดหยุ่นตามความเหมาะสม 3. เป็นองค์ความรู้และปัญหาทางวิชาการ 4. เป็นกระบวนการรวมผู้ที่สนใจในความรู้ทางวิชาการที่มีระดับใกล้เคียงกันหรือแตกต่างกันมาสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่จากการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนำมาทดสอบประเมินค่าความรู้จากคนคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งซึ่งจะมีคุณค่ามากมายเป็นลักษณะการแพร่กระจายสู่ความหลากหลายวงการอาชีพซึ่งจะทำให้ความรู้เหล่านั้นได้ถูกนำไปใช้อย่างแพร่หลายมากขึ้น 1.5 การสำรวจประชามติ ประชามติหมายถึงมติของประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศที่แสดงออกในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือในที่ใดที่หนึ่ง มติของประชาชนที่รัฐให้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนรับรองร่างกฎหมายที่สำคัญที่ผ่านสภานิติบัญญัติแล้ว หรือให้ตัดสินปัญหาสำคัญในการบริหารประเทศ หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องเทคนิคการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนที่ครูสอนมาแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนเพื่อวัดความรู้ เมื่อพร้อมแล้วเรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อทำแบบทดสอบหลังเรียนเสร็จแล้ว ต่อไปให้นักศึกษานำกระดาษคำตอบก่อนเรียน หลังเรียนขึ้นมาตรวจพร้อมกันเลยนะคะ ดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายกันแล้วนะคะ ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้และเนื้อหาสาระดีๆจากครูในครั้งนี้ และสิ่งสำคัญที่ทิ้งไม่ได้เลย ขอให้นักศึกษากลับไปทบทวนบทเรียนอีกครั้ง ได้ที่ QR Code หนังสือเรียน วิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เพิ่มเติมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการวิชาพัฒนาตนเอง ชุมชน สังคม เรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สุดยอดกศน เรียนอยู่นอกโรงเรียนแล้วไง การศึกษาในหัวใจ จะไปให้ถึงเส้นชัยของเรา สุดยอดกศน อยู่ที่หัวใจของเรา ร่วมแสดงพลังให้เขา ได้รับรู้ว่าเราเป็นใคร สุดยอดกศน.